เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุยคุยค่อยค่อยคุยค่อยค่อยคุยกัน รู้นายหิว กินไม่ได้ แมวกินชีสไม่ได้ กินไม่ได้ อย่าดื้ออย่าซน เข้าใจไหม หิวอะไรขนาดนี้ฮะ บอกมาหิวอะไรขนาดนี้ <laughs> ดูมันเค็มนั่นนั่นเฮ้ยพิซซ่ากู เฮ้ยนั่นดูมันนำนะเออนะ หนักเลยเอาหมุนหนุนตัวเออนั่นนั่นนั่น นั่นดมดม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้อยู่กับ A Good Day To Steve ตอนไม่ได้นัดหมายนะฮะ <laughs> ไปไหนอะไร มิมิว มิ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  สตีฟ สตีฟมิมิว อุนินี่ ดูเขาทำฮะ จะกินพิซซ่าให้ได้แต่ ดื้อฮะ เห็นผมกินอะไรกินหมดฮะ เดี๋ยวเขาทำ มองเมืองท้องฟ้านะฮะ MV และมอง <laughs> มีหันมามองเมืองมองท้องฟ้าท้องฟ้าไม่มีเป็นนางเอก MV เลย ลงไปแล้ว ลงไปแล้วเอี้ยวไปแล้ว โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันกับ A Good Day To Steve นะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ